เดี๋ยวก็ วันนี้ ชมดอกไม้สวยๆทั้งนั้นนะคะ วันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เห็นไหมคะ คนเริ่มจะเข้ามาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ คนเริ่มจะเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่เข้ามาในร้านแล้ว เห็นไหมคะ อาจจะ นั้นหน่อยนึงนะคะ ของชอบยังไงก็คือชอบอะค่ะ ดอกไม้ ทำยังไงก็คือชอบค่ะ เห็นไหมคะ อือฮึ ขนาดของ ของ ของปลอมนะคะ ยังทำได้เหมือนด้วย เหมือนของจริงเป๊ะเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สีสวยมากนะคะ เห็นไหมคะ ดูเหมือนของจริงเลยค่ะ ดูเหมือนของจริงเลยนะคะ เห็นไหม ทำได้สวยจริงๆเลยค่ะ ทำได้สวยมาก วันนี้คนเยอะมากเลย วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ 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 ต้นเล็กก็สวยนะคะ ต้นเล็กก็สวยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เล็กๆแต่น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะ ชอบ ชอบดอกไม้ ชอบมากๆเลย วันๆไม่ต้องทำอะไร ขอให้ดูดอกไม้ก็โอเคแล้วค่ะ สวยมาก ชอบมาก คือดอกไม้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อยากให้ดูใกล้ๆนะคะ ดอกสีสัน โอเคนะคะ